ระหว่างทางมีสิ่งสวยงามซ่อนอยู่เสมอ จากแรงศรัทธาที่เต็มไปด้วยมนต์ขลัง ได้ก่อให้เกิดความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านตำบลบางด้วน ร่วมกันสร้างวัดเพื่อเป็นบำเพ็ญกุศลประจำตำบล จากเดิมที่มีชื่อวัดสุจิตดาราม กลายมาเป็นวัดบางด้วนนอกจนถึงปัจจุบันนี้ ขอนำพาทุกท่านไปรู้จักที่นี่พร้อมๆกัน
วัดบางด้วนนอก ตั้งอยู่ที่ หกสิบเอ็ด หมู่ หก ตำบลบางด้วน อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ วัดบางด้วนนอกนี้ มีผู้เล่าสืบต่อกันมาว่า เริ่มสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นราชธานี เดิมเรียกว่า วัดสุจิตดาราม ซึ่งในสมัยนั้นยังไม่มีความเจริญเท่าใดนัก จนมาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า เจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ได้เสด็จมาณวัดสุจิตดาราม พระองค์ได้ทราบว่าชาวบ้านแถบนี้เรียกท้องถิ่นนี้ว่าบางด้วน ดังนั้นพระองค์จึงคิดที่จะขนานชื่อวัดสุจิตดารามเสียใหม่ เพื่อให้สมกับบาง ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงขนานชื่อวัดนี้เสียใหม่ว่าวัดบางด้วนนอก
แต่เพราะวัดในตำบลบางด้วนมีอีกหนึ่งวัด เพื่อจะไม่ให้คนเข้าใจผิดจึงเติมคำว่านอกต่อท้าย โดยยึดแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหลัก ดังนั้นชาวบ้านจึงเรียกวัดนี้ว่าวัดบางด้วนนอกมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ บางวัดบางด้วนนอกมีพระประธานในโบสถ์เก่าประดิษฐานอยู่ ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อดำ อายุมากกว่า สองร้อย ปี เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ชาวบ้านต่างให้ความเคารพ เชื่อถือ ศรัทธา ใครที่ผ่านเข้ามากราบไหว้บูชาขอพร มักประสบความสำเร็จสมดังปรารถนา ถือเป็นวัดและพระพุทธรูปคู่ตำบลบางด้วนมาช้านาน
และนี่คือประวัติความเป็นมาของวัดบางด้วนนอก
แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นอีกหนึ่งที่ของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณค่ะ
นี้พวกเราขอขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณค่ะ